แล้วก็เจ็ดสามอันนี้จะเป็นคันเจ็ดสามนะ อู้ นี่ก็ลงมาก่อนแล้วก็ขึ้นทีหลังนะ ขึ้นไปขึ้นไป เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห อันนี้เขาเจ้าขึ้นรถเมล์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นแบบนี้เลย ขึ้นไปเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็มาดูฝรั่งต่างชาติเดินข้ามถนนเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ยทางเตี้ยมากเลย เดี๋ยวเขาจะให้ดูเลยเตี้ยมากเลยท่านผู้ชม อู้อู้อู้ แล้วสีขาวก็สไลด์ขึ้นไปก่อนแล้วนะท่านผู้ชม อู้สุดยอดมากๆ พลาดไม่ได้นะเนี่ยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็ถ้าคิดว่าเนาะพลาดไม่ได้เลยนะ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว สุดยอดมาก แต่ ให้เดินเอาเดินเอา ให้ย่างเอา เจ้าเดินขึ้นมาเยอะมากๆเลย โอ้โห จุดเช็คอินของนักท่องเที่ยว เคยไทยขึ้นมาฮอดสกายวอล์กลาดประสงค์แล้วนี่ ทำใจเมื่อยเลยนะเดินเอาเนาะ ตอนนี้ก็มาดูฝรั่งต่างชาติเดินข้ามถนนเด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ยทางม้าลาย จากถนนพระรามหนึ่งกับถนนราชดำริเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นฝรั่งต่างชาติเดินมาแบบนี้เนาะ เคยไปไทยมาอยู่ไฟแดงใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชม ถนน พระรามที่หนึ่งกับถนนราชดำริ จอดกันอยู่หมองนี่เนาะ เขาเรียกว่าแยกราชประสงค์เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่แยกราชประสงค์ เคยไทยก็อยู่ตรงนี้ก็ไฟแดงใหญ่มากๆเลยเคยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเคยไทยจะพาย่างไปขึ้นสกายวอล์กราชประสงค์เนาะ ทางนี้ก็จะเป็นทางย่างทางเดินขึ้นสกายวอล์กราชประสงค์เด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่ทางทางเข้าเซ็นทรัลเวิลด์จะมีรถรถตู้ทึบ มารับรถหรูอยู่เซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเคยจะให้เบิ่งให้ชมไปคร่าวๆ ไปทีละอย่างทีละอย่างเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้ก็จะมีสามล้อตุกๆนะ ฝรั่งต่างชาติเขาชอบขี่สามล้อตุกๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้ก็เคยจะให้ให้มาดู เขาจะเอารถรถหรู ขึ้นรถรถรถ รถตู้ทึบเนาะรถรถหกล้อเนาะ ท่านผู้ชม นี่หนึ่งเก้าเนาะสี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 ขาวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่รถหนึ่งเก้าสีขาว ก็จะก็จะขับขึ้นแบบนี้เนาะจะมีรถลากด้วย รถหรูเด้อท่านผู้ชมเด้อ สุดยอดมากๆสุดยอดจริงๆ โอ้เปิดเลย นี่ก็มาดูนี่ขึ้นขึ้นไปแล้วเนาะล็อกล้อเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมสีขาว แจ๋วมากๆเขากำลังเริ่มสไลด์ออกมาแล้ว อันนี้จะขึ้นขึ้นขึ้นสีน้ำเงินนะ ปอเซ่สีน้ำเงินนะท่านผู้ชมเลย โอ้โห ตอนนี้สีน้ำเงินทึบๆเนี่ย กำลังจะขึ้นไปแล้วท่านผู้ชมเนี่ย กำลังจะขึ้นไปแล้วนะ โอ้ เตี้ยมากเลย เดี๋ยวเขาจะให้ดูเลยเตี้ยมากเลยท่านผู้ชม อู้อู้อู้ แล้วสีขาวก็สไลด์ขึ้นไปก่อนแล้วนะท่านผู้ชม อู้สุดยอดมากๆ พลาดไม่ได้นะเนี่ยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาจะคิดว่าเนาะพลาดไม่ได้เลยนะ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว สุดยอดมาก แต่คันสีขาวนี่บ่แม่นตู้ทุบบ่แม่นตู้ทึบเนาะแต่คันสีน้ำเงินนี่เป็นตู้ทึบ ดูทั่วไปก็เป็นรถหกล้อธรรมดาแต่เป็นรถรถรถหกล้อลากเนาะ สีขาวขึ้นไปแล้วเรียบร้อย คันสีเงินสีน้ำเงินก็ขึ้นไปล็อกล้อก่อนเด้อท่านผู้ชมนะ ดูเลย อือหือ นี่สีขาวกำลังถอยออกไป อู้เรียบร้อย ตอนนี้เคยไทยก็เดินมาฮอด สกายวอล์กลาดประสงค์แล้วท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ กำลังเห็นเป็นโค้งๆเลยเนาะ เป็นโค้งๆเป็นสะพานลอยก็ว่าได้เด้อท่านผู้ชมเด้อแต่เขาเอิ้นเรียกว่าสกายวอล์กลาดประสงค์เนาะ คนลาวว่า ขัวเด้อเอิ้นเป็นขัวเนาะ คนไทยเขาเรียกเป็นสะพานเป็นสกายวอล์กเนาะ นี่จะมีตุกๆอยู่ตรงนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเขาจะพาย่างพาเดินไปเลยเนาะ ตอนนี้เคยไทยก็เดินมาใกล้ฮอด ป้ายรถเมล์เนาะ
เอ๋อีก
อู้
นะเอ๋ด้วยทรงเดียวกันเลยอ่ะ
มีวินมอไซค์ด้วยตรงนี้
เออนัดกันอ่ะเองเองเองน่าจะซอยเอาหน่อยนะ
เขาเจ้ารอรถเมล์เยอะมากๆเลยท่านผู้ชม โอ้โหเยอะจริงๆ นี่เคยไม่ใช่จะให้ดูเลยเขาจะรอรถเมล์ โอ้ ดู ป้ายรถเมล์อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชมเด้อทางขึ้นสกายวอล์กลาดประสงค์ ก็จะเห็นเยอะมากๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเคยไม่ใช่จะย่างขึ้นไปเลย ย่างผ่านไปเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ อันนี้ก็รถเมล์มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนดูเขาเจ้าขึ้นรถเมล์ก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดูเขาเจ้าขึ้นรถเมล์ลงรถเมล์ก่อน โอ้ สองคันเนาะ สายสองศูนย์สี่ ดูดูดู เจ้าก็ขึ้นกันแบบนี้เนาะ ก็ ก็ก็ขึ้นไปได้ก็ขึ้นไปเนาะ ถ้าเต็มก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้เด้อท่านผู้ชมเดิน โอ้สามคันเลย สามคันมาจอดเลย คันนี้ออกไปแล้วท่านผู้ชม สองสี่สองศูนย์สี่เด้อท่านผู้ชม แล้วก็เจ็ดสามอันนี้จะเป็นคันเจ็ดสามนะ โอ้ นี่ก็ลงมาก่อนแล้วก็ขึ้นทีหลังนะ ขึ้นไปขึ้นไป เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห อันนี้ก็เจ้าขึ้นรถเมล์เด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะเห็นแบบนี้เลย ขึ้นไปเสร็จเรียบร้อย ออกรถได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ก็ขึ้นไปรับชมอยู่สกายวอล์กราชประสงค์ต่อเลยนะ พระเจ้าก็ยังยืนรอกันเยอะมากเลย ทางนี้ก็เป็นทางออกมาจากเซ็นทรัลเวิลด์เด้อท่านผู้ชมเลยทางเดินออกมา นี่ก็จะบันไดเลื่อนวันนี้บันไดเลื่อนบ่ได้ให้ใส่เนาะใส่บ่ได้มั้ง ให้เดินเอาเด้อท่านผู้ชมเดิน ให้เดินเอาเดินเอา ให้ย่างเอา จะเห็นเขาเจ้าย่างก็สิเนาะ ตรงนี้ก็จะสวยงามมากๆเด่นมากๆเห็นว่าเขาเจ้าเดินขึ้นมาเจ้าเดินขึ้นมาเยอะมากๆเลย โอ้โห อืมตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินเนาะ เขาเจ้าถ่ายรูปกันอยู่นี่เนาะ จุดเช็คอินของนักท่องเที่ยว เด้อท่านผู้ชมเด้อ อือหือ อันนี้ก็เขาเจ้าเดินเอาเนาะหัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกัก นี่คือสกายวอล์กลาดประสงค์เด้อท่านผู้ชม เคยไทยขึ้นมาฮอดสกายวอล์กลาดประสงค์แล้วนี่ ทำใจเมื่อยเลยนะเดินเอาเนาะ ก็จะเห็นเขาเจ้าเดินไปทางแยกประตูน้ำก็เยอะมากพอสมควรเนาะ เขาเจ้าเดินไปประตูน้ำเด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็เขาเจ้าขึ้นมาเนาะเดินขึ้นมา ก็จะเหนื่อยอยู่ เดี๋ยวคือจะพายางพาชมไปก่อนเนาะ อือหือสาวฝรั่งเซ็กซี่มากๆ ก็จะเห็นเขาเจ้าเมื่อนี้ไม่ได้เลื่อนใส่บ่ได้เนาะเขาเจ้าปิดไว้เนาะ ก็จะเห็นเขาเจ้าเดินขึ้นมาแบบนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ เคยใส่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้เคยจะขอลาจบสำนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ